สบายดีครับทักทายสบายดีเพื่อนๆชา youtube นะพี่น้องนะทักทายสบายดีประจําวันอยู่ที่ช่องจิตเชฟีแชเน่เพี่น้องตอนนี้ว่าจิตก็อยู่ที่เฮือนของวิจิตเองนะอยู่ที่เซโน่เพื่นเพื่อไม่ได้ไปไหนเลียกการมาแล้วก็ออกมาเฮือนออกมาเลาะหัวเลาะสวนคือเก่าเพื่อนเพื่ออยู่อยู่สวนคือเก่าคือเดิมในมือนี้พี่น้องมือวันอังคารนะพี่น้องนะมือนี้เป็นมือวันอังคารอยู่ที่บ้านจิต อยู่แบบหินเซโนกันเนาะสภาพคือหินอะเนาะเงินชาบัดซองก,กัได้กำลังเห็ดเนาะมาทันแล้ว <c oughs> นี่คือหมกกอกมังกรพี่น้องถ่ายในคลิปก่อนนี่ยก็ยังเหลืองอยู่เนาะแต่ว่ามาฮอตคลิปนี้เลยเริ่มแดงแล้วพี่น้อง <c oughs> เริ่มเซซุกเลยบา้าหมอกมังกรอยู่ที่บ้านของบูชิตเองนะครับเนาะพี่หนึ่งกินช่องสามสุดได้พี่น้อง <c oughs> สำหรับหมกกอกมังกรอยู่ที่บ้านบูนชิตเพราะว่า มันเป็นตลอดนะพี่น้องหนะเป็นประจำเลยนะเพี่น้นอเจะรีวิวเห็นแบบท้งต้นเลยนะเพียงหนะสำหรับมังกรต้นแก้วมังกรนะพี่น้องหนะอยู่ที่บ้านของบ่าวจิตเองนะพี่น้องธรรมชาติบ้านนาเพื่อนสำหรับเพื่อนี้กฮะเป็นอย่างไรเพียงหนอ หากเป็นฮากเป็นหมากเดียวที่ว่าเป็นกอน้อนหมูเริ่มจะสุกจะชวนตัวน,นี้ก็ฮากะเลังดอกออก็ประมาณนี้พนะก้าลายได้เป็นกไงทางนี้ก็แมนนะเดืหมากเรียวซุกก้อนหมูทางนี้ก็มีได้เป็น้องะทางนี้ก็มีสีฟ้ามาเบิ้งมา

ส่วนเบื้องนี้แห้งลายนะพี่น้องเบื้องนี้แห้งลายทางหลังเต็มเพียบพี่น้องดูแก้วมังกรเห็นปะเต็มเพียบพิจะพาพี่น้องเบื้องเลยนะมา็นปะพี่ต้องเต็มต้นเต็มต้นเต็มเครือเลยเพียบเลยนะ ตัวนี้คืออันข้างมันจะหักไปแล้วนะยังแต่เครือมันเครือของแก้วมังกรน,นี้ข้างหักไปแล้วเครืออะไรเครือนี่ก็หลายปีต้นนี้ก็หลายปีลเลยแต่ขาดนะครับก็เลยเป็นบบแบบสีอะไรเป็นดอกสภาพมาย่ำมาย่ำแต่ว่า,าซัมสิคินเนี่ยหมาเป็นอย่างหลายเทียบอันนี้จะเป็นต้นแป้งนัวนะพี่น้องนะต้นแป้งนัวนี่ก็เป็นสม,มุนไพรอยู่ได้พี่น้อง ใส่ปรุงอาหารก็ได้พี่น้องตนะ้นแป้งนัวอยู่ที่บ้านประจิตเอ็น,น,นะอนนะอต้นแป้งนัวพี่น้องดอกมันพี่น้องวนีทั้งหมากทั้งดอกต้นแป้งนัวก็ได้เห็นี่อันนี้หมากมันพี่นแล้วหนะมากของต้นแป้งนัวหมากตัวแกก็มีพี่น้องวก็จะประมาณนี้นะพี่นแะล้วนะ